สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่ง สวัสดีทางเพจ Facebook นะคะ ตั้มดั้มซิ่ง ค่ะ เดี๋ยวไปชมกัน ขณะนี้ก็เวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ สิบแปดนาฬิกาแล้วค่ำแล้วนะคะ สิบแปดขณะนี้ สิบแปดนาฬิกาแล้วยังคนขยันยังไม่หยุดทำงานนะคะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยจ้า เมื่อกี้ฝนก็ตกนะคะ ฝนตกไปอีกเมื่อกี้น้ำก็ ท่วมแล้วนะคะ <laughs> ท่วมแล้วท่วมอีก ท่วมแล้วท่วมอีก ท่วมแล้วท่วมอีก
อ่ะ
อ่ะ
หมวกก่อน
โอ้ บ่ใส่หมวกมันบ่รอบ่ค่ะ
หัวหยอง
โอ้หัวหยอง อืมประมาณนั้นว่าสิหาเมียใหม่
สวัสดีครับ อ่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้อยฝากบอกว่าบ่กล้าดอก กับคุณ กับอัน คุณลุงวิเชียรบอกว่าบ่ให้เสี่ยตั้มไปเลย ไม่กล้าหรอกก็สันพี่น้อยบอกไม่กล้าหรอก พี่น้อยว่า
อ่ะถ้าเราคลิปนี้ก็พามา ถากคุณยางต่อนะครับ ถากคุณยางต่อปลูกมานานแล้วก็มาถากคุณยาง ตอนนี้ก็ใกล้ค่ำแล้ว กำลังถากตั้งพุ่นแล้วมากครับ
ค่ะกำลังได้กี่แถวแล้วคะสี่
เคลียร์งานครับตอนนี้เคลียร์งานให้มันแล้ว
ห้า ห้าแถว ได้ห้าแถวแล้วจ้า ปุ่นจากทั้งล่างปูนจากเสาขาวๆปุ่นเสาปูนขาวๆปุ่น ขึ้นมาได้ห้าร่องนี้เลย
ฝนมันตกตลอดครับ
ฝนก็ตกสุมือสุเว้นค่ะ ตกได้ตกดี นึกว่าพายุ อ่า โนรูออกแล้วจะไม่ตกอีกนะคะ ก็มาลูกใหม่อีก มาได้มาดี จากนี้ไปฮอดออกพรรษาก็สิตกอีกแล้วค่ะ เป็นเดือนหนึ่งแล้วมั้งบ่ได้กรีดยางมานี่
ผมมีมันใส่เลยพี่น้องเอ้ย ครับนี่ก็ค่ำแล้วเดี๋ยวก็ใกล้กลับแล้วครับ
เดี๋ยวก็กลับแล้วจ้ะ
มือกับมาต่อกันพี่น้อง
พรุ่งนี้ก็ค่อยมาทำต่อ
มือมาต่อมือก็จะมี งานมืออื่นนี่นะครับ ก็จะมีถาคุณยางแล้วก็ กบ ถาคุณในฟักทองครับ สองอย่าง
มา เอ่อ กบกบกบโคนฟักทองนะคะ แล้วก็มาเอาหญ้าออกแบบนี้นะคะ อันนี้คือเรา
แล้วก็จะใส่ปุ๋ยพี่น้องโอ้งานหลาย
มัน มันหญ้ามันเล็กนะคะ หญ้ามันเล็กเราเราถาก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 ออกนะคะ ถากออกที่โคน อันนี้คือ อันนี้ก็สามมือนี้ละค่ะ เอามาปลูกแซมเพิ่งปลูกวันนี้เองนะคะ ก่อนที่จะปลูกสับปะรดลืมบอกก่อนที่จะปลูกสับปะรดก็คือเอาเอาต้นยางพารามาปลูกนะคะ ไม่ ตายน้ำพี่น้องคะสิบกว่าต้น มาปลูกใหม่ แล้วก็นี่
ถากหุ่นยางถากหุ่นฟักทองแล้วก็เสร็จแล้วก็จะใส่ปุ๋ยนะพี่น้อง
อ่าจะเอาจะกบฟักทองจะกบยางแล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยแล้วก็ฉีดยา
ใส่ปุ๋ย จบ
ฉีดฉีดยานี่คือฉีดยา ฆ่าหญ้าด้วยแล้วก็ฉีดยาบำรุง ฟักทองด้วยแล้วก็ ต้นยางด้วย อันนี้คือจบของป่านี้นะคะ <laughs> จบของป่านี่จ้ะพี่น้อง <laughs> แต่ไม่ใช่จบทุกป่านะคะ
พวกนั้นบ่ยากหรอก
จบแค่ป่านี้แต
ปลานั่น่
พวกนั้นมันต้นยางใหญ่แล้วนะคะต้นยางต้นโตแล้วก็เขาก็จะไม่ค่อยได้ ดูแลเขาเท่าไหร่เท่าต้นเล็กๆนี่นะคะ
ตอนนั้น
ปีนี้แปลงนี้นี่คือแบบบำรุงเหมือนลูกนะคะบางคนบางท่าน
จะฉีดยาใส่ปุ๋ยก็จบแล้ว
บางคนบางท่านก็ถามโอ้ยคอมเมนต์ถามมาเยอะมากนะคะว่าปีนี้ หนูก็ลงเอ่อให้ดูแล้วนะคะทางเพจ Facebook เนาะสำหรับเส้นทางนะคะท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าไปรับชมก็เข้าไปรับชมได้นะคะเส้นทางธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธปีนี้นะคะธุดงค์เดินทางนะคะท่านจะ นั่งเครื่องไปลงที่หาดใหญ่นะคะวัดหาดใหญ่นะคะแล้วก็ จาริกธุดงค์เริ่มต้นนะคะวันที่สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ มุ่งหน้าขึ้นนู่นแหละทาง แม่ฮ่องสอนทางเชียงใหม่นะคะแล้วก็ กลับ กลับมาทางกาญนะคะแล้วก็ยิงยาวนู่นเลยเข้าสกลแล้วก็โพนสวรรค์นะคะ
อันนี้ก็เคลียร์งานหน่อยพี่น้อง
นครพนม
น่าจะไม่ได้ไปพร้อมหลวงตานะครับน่าจะไปทีหลัง
บ้านเกิด ก็บางคนบางท่านสงสัยว่าเราจะได้ไปไหม
เพราะว่า หลายคนก็โทรมาถามนะครับ
ทั้งโทรมาทั้งคอมเมนต์มา
ก็จะนี่ จะเก็บงานเสร็จ เก็บงานเสร็จ ใส่ปุ๋ยฉีดยาให้เสร็จทั้งทุกป่านะครับแล้วก็ ถึงจะได้ไปได้เพราะว่ามันเวลากลับมาเนี่ยหญ้ามันจะรกนะครับพอไปหลายเดือนเนาะ
เพราะว่าแต่ก่อนเราไม่ได้ทำสวนเยอะขนาดนี้นะคะ
ครับ
ปีนี้ก็ซื้อสวนใหม่ สองสวนนะคะแล้วก็เลยมันต้องทำหลายอย่างนะคะแล้วก็เป็น
มัน
ยางป่านี้เนาะ
มันยางเล็กด้วยนะครับมันก็ต้อง
อ่ายางป่านี้เป็นยางเขาเป็นยางยางเล็กนะคะเราก็เลยต้อง
ดูแลหลายรอบ
ประคบประงมเหมือนลูกเลยค่ะมาเช้าเย็น มาเช้าเย็นได้เลยนะคะวันหนึ่งนี้ต้องมาถ้าไม่มาก็สามวันนี้คือแบบ นานที่สุดของเราแล้วที่ไม่ได้มาดูยางป่านี้นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเลยไปจะหาปลาพี่น้อง
แต่ช่วงนี้นะคะ เบื่อมากไม่มาดูเลย
มา
ตั้งแต่ไปหาปลามาสามสี่วันนี้ไม่ไม่มาดูเลย เพราะว่าเบื่อจริงๆนะคะ ฟักทองนี่ก็ไปหมดแล้วเนี่ยค่ะร่องฟักทอง ฟักทองก็นุ่นกระป๋องสีซ่าห้าร้อยไปหมดแล้วนะคะนุ่น ไม่เหลือเลย อันนี้ด้านล่างนะคะ เหลือนิดหน่อยด้านบนนี่ก็จะตายแหล่ไม่ตายแหล่แล้วนะคะ นี่ก็โอ้จะอยู่ได้ไงเนาะ ค่ะ ก็อันนี้ก็เย็นแล้ว ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับปีนี้การจาริกธุดงค์ก็ไปนะคะ แต่อาจจะไปทีหลังขอเคลียร์งานก่อนนะคะ ก็เป็นกำลังใจฝากเป็นกำลังใจ
เกี่ยงานเพราะว่า ระยะทางมันก็หลายกิโลนะครับระยะทางหลายกิโล
ฝากเป็น ระยะทางหลายกิโล
ถ้าเคลียร์ เคลียร์งานเสร็จแล้วจะพอได้กรีดยางถ้าพายุออก
เคลียร์งานค่ะ เคลียร์งานเสร็จแล้วก็พอได้กรีดยางพอได้ตังค่าน้ำมันนะคะ เพราะว่ามันมันหลายกิโลมากนะคะ แล้วก็ใช้เวลาหลายเดือนมากกว่าจะได้กลับนะคะ ก็ จะต้องหาตังไว้เยอะๆเลยนะคะ เยอะๆกว่าทุกปีเลยด้วย เพราะว่าปีนี้นี่น้ำมันแพงด้วย แล้วก็ระยะทางไกลมากด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้เราสองคนทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยสำหรับคลิปนี้ สวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ
สวัสดีครับ